สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าวันนี้จอมพาคุณลูกค้ากลับเข้ามาดูที่ดินติด lake วิวกรีนกอล์ฟวิวโค้งน้ำที่ดินใกล้สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิสุวินทวงศ์96 อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้จอมยืนอยู่ที่ที่ดินชุดแปลงเล็กของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดแปลงเล็กของเราชุดนี้เป็นชุดที่ 2 แล้วค่ะคุณลูกค้านะเป็นชุดที่ต้องเรียกว่าวิวดีงามมากค่ะคุณลูกค้านะคะ เป็นวิวด้านหลังเป็นโค้งน้ำเป็นวิวกรีนกอล์ฟมองเห็นวิวกรีนกอล์ฟสวยงามค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้ต้องเรียกว่าเป็นชุดที่ 2 ของเราแล้วค่ะคุณลูกค้าถ้าเป็นแปลงที่ดินขนาดเล็กเนาะที่ติดโค้งน้ำแบบนี้ ชุดแรกของเรา 15 แปลงขายหมดภายในเวลาไม่นานค่ะคุณลูกค้าค่ะ อันนี้เป็นชุดที่ 2 ของเราแล้ว แต่ว่าชุดที่ 2 ของเรานี้มีเพียงแค่ 6 แปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ต้องกระซิบบอกคุณลูกค้าแบบนี้เนาะว่าแปลงที่จอมยืนอยู่ตรงนี้คือแปลง C1 ณตอนนี้มีเจ้าของแล้วมีคุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของไปแล้วแปลง C1 คุณลูกค้าท่านไหนที่หาที่ดินติดน้ำเอาไว้สร้างบ้านสวยๆอากาศดีๆ ตอนนี้ยังมีอีก 5 แปลงคือแปลงที่ 2 ถึงแปลงที่ 6 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังเป็นวิวกรีนกอล์ฟวิวโค้งน้ำสวยๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้า ที่ดินตรงนี้คือเป็นที่ดินแปลงเล็กติด lake ด้านในใกล้สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิสุวินทวงศ์96 เป็นที่ดินขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ 175 ตารางวา กระทั่งถึง 249.5 ตารางวา หรือประมาณเกือบๆ 250 ตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ที่ดินชุดนี้ต้องเรียกว่าดีงามมากคุณลูกค้าท่านไหนที่หาที่ดินแปลงเล็กคือแปลงไม่ใหญ่มาก เอาไว้สร้างบ้าน เอาไว้ปลูกบ้าน จะเรียกว่าเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้ หรือว่าเอาไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยมีวิวสวยๆวิวโค้งน้ำแบบนี้ แนะนำที่แปลงนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ณตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะ ย้ำค่ะที่ดินแปลงเล็กขนาด 175 ตารางวากระทั่งถึง 249.5 ตารางวา เราเสนอขายอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตารางวา และคุณลูกค้ายังสามารถสดได้ผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ กรณีสดโฉนดพร้อมโอนค่ะคุณลูกค้าค่ะของเราโฉนดพร้อมโอน กรณีผ่อนคุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ 3-5 ปีค่ะคุณลูกค้าค่ะพาคุณลูกค้าดูวิวสวยๆค่ะนี่ค่ะ วิวโค้งน้ำเนาะวิวโค้งน้ำด้านหลังของจอมนี้มองเห็นวิวกรีนกอล์ฟณตอนนี้มีอีก 5 แปลงเริ่มต้นที่ 211 ตารางวากระทั่งถึง 249 ตารางวา เพราะตอนนี้แปลงที่ 1 เราขายไปแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินตรงนี้คือที่ดินอยู่ใกล้สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิ 96 มองเห็นวิวกรีนกอล์ฟแบบนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้าค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ติดต่อเข้ามาค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ